2022 1กไก่นหนู 1353 บังโคลนหน้าครูดกับซ้ายขวาครูดบานท้ายครูดค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ไม่ 38,400 กว่าโล
ถูกต้อง
ค่ะ
ค่าขนย้ายเช็คต้นมีนา 27 Yamaha Grand Filano รถ 22 22 บังโคลนหน้าครูดกับซ้ายขวาครูดบานท้ายครูด 25,000 บาท
ยกมา
ออนไลน์
ออนไลน์
ราคามาแล้วซื้อต่อไปต่อได้ค่ะ 25,000 26,000 26,000 27,000 27,000 แล้วค่ะ ยกใหม่ได้เลยนะคะ 8,000 8,000 8,000 8,000 9,000 แล้วค่ะ เลข 3 แล้วค่ะ 30,000 ตอนนี้ 1,000 ตอนนี้ไปต่อกดได้ 32,000 บาท 32,000 บาท ราคาออนไลน์ 3,000 ไปต่อกดได้ bid เลย 4,000 แล้วค่ะ 34,000 ออนไลน์ยกมากดเลยนะคะ 34,000 ตอนนี้ 34,000 บาท นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
34,000 บาท นับสอง
นับสอง
ห้าขอบคุณนะคะอีกครั้งนะ 25,000 ออนไลน์ตอนนี้ 35,000 รับเพลง 35,000 รับสองซื้อต่อมีต่อเชิญได้ 35,000 6ราคาเปลี่ยนไปต่อ 36,000 รับหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
36,000 รับสองซื้อต่อมีต่อเชิญได้
สอง
36,000 เที่ยวไลน์หมายเลข 302 7อีกท่านสู้ไปต่อ 37,000 บาทรับหนึ่ง
นับหนึ่ง
37,000 บาทรับสองซื้อต่อมีต่อเชิญได้
สอง
37,000 เที่ยวไลน์หมายเลข 30231 ออนไลน์นับสามขายค่ะ
37,000 ออนไลน์หมายเลข 30231 30231 ประมูลที่ราคา 37,000 ออนไลน์ขอบคุณนะคะ